วิกฤตเศรษฐกิจอาจใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกูรูเตือนแล้ว วิกฤตเศรษฐกิจคือช่วงที่ประเทศนะครับเผชิญปัญหาด้านเศรษฐกิจอย่างรุนแรง เช่น คนตกงาน ค่าใช้จ่ายสูง ธุรกิจล้มละลายเป็นจำนวนมาก และสิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด IMF และ World Bank ได้ออกโรงเตือนว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกกำลังเข้าสู่ช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ โดยมีการเติบโตที่ต่ำรวมถึงมีหนี้ที่สูงมากยิ่งขึ้นทั่วโลก ส่วนทางด้านเจมี่ ไดมอนด์ CEO ของ JP Morgan Chase ได้ออกมาบอกว่าสหรัฐอาจเผชิญปัญหาเรื่องของ stagflation หรือภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว แต่ภาวะเงินเฟ้อสูงยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งนี้อาจจะร้ายแรงยิ่งกว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอย
And it's only a really big deal we have stagflation, i.e. a recession with inflation.
และเรย์ ดาลิโอ นักลงทุนชื่อดังได้ออกมาบอกว่าโลกอาจเผชิญกับภาวะที่ร้ายแรงยิ่งกว่าเศรษฐกิจถดถอย และวิกฤตการเงินใกล้เข้ามาแล้ว เราจะทำยังไงดี เตรียมเงินสำรอง ลดหนี้ ลงทุนอย่างรอบคอบ ใครเตรียมก่อนก็รอดก่อน และถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
คริปโทเคอเรนซีและโทเคนดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่รับได้